รอดตายมหัศจรรย์ ฟ้าผ่าเข้าที่ศีรษะอย่างจัง Ryan Cross ชายชาวนัมปา ถูกฟ้าผ่าเข้าที่ศีรษะอย่างจังระหว่างการเที่ยวตั้งแคมป์กับเพื่อนๆ ในวันที่ 24 พฤษภาคมในเมืองบอยซี่ รัฐไอดาโฮ ก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุพิสดารครั้งนี้ พวกเขาเผชิญพายุลูกเห็บที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ทำให้ต้องหาที่หลบกันอย่างจ้าละหวั่น ไรอันเลือกที่จะหลบใต้ต้นไม้ ขณะที่เปิดโทรศัพท์มือถือของตน ทันใดนั้น ฟ้าก็ผ่าเขาเข้าที่ศีรษะและออกไปทางหลัง ส่งผลให้เสื้อผ้าของเขาฉีกกระจายออกไป และเขาหมดสติทันที เพื่อนๆของไรอันรีบนำตัวเขาส่งศูนย์การแพทย์ แพทย์ตรวจพบว่ามีอาการเลือดออกในสมอง และเกรงว่าเขาจะต้องกลายเป็นอัมพาต เฮเตอร์ภรรยาของเขาคอยเฝ้าดูอาการอยู่ใกล้ๆ จนเขาฟื้นคืนสติขึ้นมา และไม่ได้เป็นอัมพาตแต่อย่างใด โชคดีจริงๆเนาะ คุณทราบหรือไม่ว่าโอกาสที่จะโดนฟ้าผ่านั้นมีเพียงแค่1 ใน 300,000 ต่อปี ถึงฟังดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะ ว่าในโลกนี้มีคนเพียงแค่ 6,000 ล้านคน และมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นกว่า100 ครั้งใน 1 วินาที คนที่ชอบออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านมีโอกาสถูกฟ้าผ่ามากกว่าคนปกติ แต่ไม่ต้องตกใจกลัวไปนะคะ แค่พยายามอย่าอยู่ใกล้วัตถุที่เป็นสื่อกระแสไฟฟ้า ระหว่างพายุฝนฟ้าคะนอง ก็พอจะช่วยได้ค่ะ